ดาราศาสตร์ รายการที่นำดาราทั่วฟ้าวงการบันเทิงไทยที่คุณผู้ชมชื่นชอบ มาเรียนรู้ศาสตร์ต่างๆ ของความเป็นไทย
เริ่มแรกเราก็ต้องทำความสะอาดก่อน เก็บขี้ช้างก่อนเนาะ
ฮะ
เก็บเก็บ
เก็บขี้หมดนี่เลยเหรอคะครู
หมดเลย นี่ลองดมดู
<laughs> คืออย่างหนูเนี่ยก็ต้องมารับช้างทุกเช้า
ครับ นี่คือวันดีครับ เราต้องทำเสียงดังโกนเลือกชื่อวันดีอะไรก็ได้
วันดี
ครับ
วันดี
ครับก็ได้
วันดี ว้ายแล้วอย่างหนูก็ต้องเป็นเป็นควานตีนก่อนอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับเป็นควานตีนต้องเรียนรู้ก่อน
ร่วมเรียนรู้สัมผัสและติดตามไปพร้อมๆกับเราในรายการดาราศาสตร์
ส่งสูง ตักลงตักลงอุ้ยเขาไม่ยอมลงอ่ะครูเขาไปไหนอ่ะครูมันกลัวค่ะ
ดี
โปรดติดตามทุกวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาทางไทยรัฐทีวี